สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวตัวละครเจ้าโบบัคนะครับผมโบบัคเนี่ยเป็นตัวละครเก่ามากนะครับผมระดับ Exotic นะครับเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดใครมีตัวนี้ถือว่าเป็นคนที่เล่นเกม Anime Last Stand มานานมากๆนะครับเป็นตัวละครที่ทางเกมนะครับแจกฟรีเนี่ยช่วงแรกๆเลยนะทุกคนนะช่วงตั้งแต่ยังไม่มีคูณ2คูณ3เลยนะทุกคนตัวละครนี้นะครับก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กับรหัสของน้องแคทนะครับแคทวันอีกแล้วนะผมนะน้องแมวนะครับให้ยืมรหัสมารีวิวนะครับผมนะขอบคุณน้องแมวมากๆเลยนะครับตัวละครเจ้าโบบัคเนี่ยนะครับผมเป็นรับกิจนะครับตัวละครเป็นแอร์นะครับทุกคนนะแล้วก็ในส่วนของเลเวล85นะครับเป็น exotic เนาะธาตุน้ำนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ดูวิวแบบนี้ดีกว่านี่นะครับอันนี้คือร่างที่ EVO แล้วนะครับจะกลายเป็นวงเล็บ Planet Destroyer นะครับทุกคนนะอันนี้เป็น buff กิจนะครับทุกคน buff นี้ก็คือจะมีกล้ามนะเห็นป่ะอันนี้คือร่างคือตอนแรกมันจะเป็นเหลี่ยมๆทุกคนร่างมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะร่างแรกอ่ะอันนี้พอเรา EVO แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบร่างที่มีมัดกล้ามนะครับทุกคนนะของที่ใช้ในการ EVO นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็จะมี Mystic Shard นะครับ3อันเนาะแล้วก็ Water Essence 50 อันนะครับแล้วก็ไอที่เป็นโลกตรงเนี้ย1อันนะครับโลกตรงเนี้ยสามารถไป craft ได้เลยนะครับทุกคนสามารถไป craft ได้เลยนะครับจริงๆเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปดูดีกว่านะครับเอา warp ไปที่ summon นะครับทุกคนก็มา craft กันตรงนี้ได้เลยนะครับนะทุกคนนะเดี๋ยวเลื่อนหานะมันจะอยู่ล่างๆนะครับทุกคนนะปั๊บอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเดี๋ยวพี่พาไปดูนึงนะทุกคนแถวๆนี้แหละทุกคนนี่นะครับสามารถ craft ได้เลยนะใช้ Legend 10 อันนะครับ Mystic 3 อันแล้วก็ Cosmic Essence นะครับ25 อันนะครับประมาณนี้ craft กันได้เลยนะครับอันนี้คือ EVO เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ skill ต้นไม้นะเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นสาย cri ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็น buff กิจนะครับทุกคนประมาณนี้นะแล้วก็ตัวละครเมื่อเรา EVO มาแล้วเนี่ยมันมี Blessing นะครับเดี๋ยวใส่ Blessing ให้ดูนะครับทุกคนนี่ Blessing ใส่แล้วเป็นประมาณนี้นะครับเห็นปะก็จะเป็นท่ายืนของตัวเจ้าโบบักนะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีแสงออกมาแบบนี้นะเห็นปะคล้ายกับตัวมันเลยเห็นปะเห็นปะดูดิเห็นปะยืนท่าเดียวกันเป๊ะเห็นปะ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะในส่วนของตรงนี้นะครับ skill เขาเรียกว่าอะไร stat ดิstat นะครับจะเป็น S พัทนะครับแล้วก็ S ลบนะครับแล้วก็จะเป็น B ลบนะครับทุกคนนะตรงนี้นะครับอ่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเจ้าโบบักนะครับผมร่าง EVO buff กิจจะเก่งขนาดไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปเจอกันในโหมดอินเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะไปกันเลยนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ AFK หาของ 24 ชั่วโมงแต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอพี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับแอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ PC iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ 24 ชั่วโมงนะครับต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคน มีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับ พี่แนะนำ GVIP ขึ้นไปนะครับ จะลื่นกว่าแล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับ ทุกคนนะ รองรับการใช้งานภาษาไทยสมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด 50% เลยนะครับ ถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอน มีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับ ไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ เข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ทุกคนขอบคุณครับ โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยพี่ก็ได้ทำการฟาร์มมาถึงประมาณ wave ที่ 31 แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะปรับเป็นคูณ1ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขายตัวเรนโงคุไปเลยนะครับ ทุกคนเจ้าโบบักนะครับ เดี๋ยวพี่จะวางตรงนี้แล้วกันนะอ่ะวางตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับเผื่อหมอนจะหลุดนะครับ รูปแบบการโจมตีของโบบักนะครับ ทุกคนก็เป็นแบบ circle นะครับ ก็ยังเป็นคงเอ้ยไม่ใช่ คือร่างแรกนะครับ มันจะเอามะเขือม่วงนะที่อยู่ที่มือมันจะปาไว้ทุกคน แต่ร่างนี้นะทุกคนมันฮึกเหิมกว่าเดิมนะครับ มันเอามะเขือม่วงกระโดดทุบนะครับ ทุกคนนะรูปแบบการโจมตีก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ วงใหญ่มากนะครับ damage จะอยู่ที่ 331,000 นะครับ แล้วก็ติด Electric Field นะครับ หรือว่าติดไฟฟ้าที่มันกระตุกกระตุกนะครับ ทุกคนนะ อยู่อีกแสนกว่านะครับนะ วง 49 นะครับ โจมตีเนี่ยอยู่ที่ 4.04 วินะครับ ตัวละครวางแอร์ก็ต้องวางประมาณบนนี้นะครับ ทุกคนประมาณนี้เนาะ อัพขั้นที่ 1 ใช้เงิน 1,400นะครับ damage จะเป็น 680,000นะครับ แล้วก็ติด Electric Field อีก 203,000นะครับ ทุกคน วง 52.3 นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับ รูปแบบ Circle เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ ขั้นต่อไปนะครับ ทุกคนขั้นที่2นะครับ ใช้เงิน 1,800นะครับ ทุกคนนะ damage จะกลายเป็น 1 ล้านแล้วนะ1,180,000นะครับ แล้วก็ Electric Field เนี่ยจะอยู่ที่ 400,000นะครับ ทุกคนนะ ระยะวงเนี่ย 55.5 นะครับ cooldown เท่าเดิมรูปแบบเป็น Circle เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะ ขั้นต่อไปขั้นที่ 3 นะครับ มีแอนิเมชันใหม่นะครับ Celestial Beam นะครับ ทุกคนนะ ขั้นนี้ใช้เงิน 2,250 นะครับ 2,200 2,250 ถูกแล้วทุกคน damage ของขั้นนี้นะครับ จะเป็นอยู่ที่ 1,240,000นะครับ แล้วก็จะติดพิษนะครับ ติด Venom นะ ติดพิษเนี่ยอยู่ที่ 2,807,000นะครับ 2,870,000ทุกคนประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับในส่วนของ cooldown นะครับอยู่ที่ 4.72 นะครับก็คือตีนานกว่าเดิมนะ แล้วก็ในส่วนของวงเนี่ยเป็น 58.8 ถือว่าวงใหญ่นะครับแอนิเมชันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับนี่ ก็จะติดพิษแบบนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยที่เป็น damage สีม่วงๆนะเห็นปะอันนี้คือติดพิษนะครับ ทุกคน ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่ 4 ใช้เงิน 2,800นะครับทุกคน damage จะเป็น1.4 ล้านนะครับ แล้วก็ติดพิษอีก3ล้าน3นะครับ วงเป็น 65.4 เลยนะครับ แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับ วงไกลมากๆนะครับ ทุกคนแต่ว่าไอ้ circle ตรงเนี้ยมันเล็กไปหน่อยนะครับนะวงมันไกลก็จริงแต่ circle มันเล็กไปหน่อยนะครับ ทุกคน ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 3,400 นะครับขั้นที่ 5 แล้วนะครับ damage เนี่ยเป็น1.9 ล้านนะครับ เกือบ 2 ล้านครับ แล้วก็ติดพิษอยู่ที่ 4 ล้าน5นะครับ วง 68.6 cooldown เท่าเดิมนะครับ ทุกคนประมาณนี้นะแอนิเมชันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน ต่อไปนะครับ ขั้นที่ 6 นะครับ ทุกคนนะใช้เงินเนี่ย 10,000นะครับแอนิเมชันใหม่นะครับ DY Expand นะครับทุกคนนะอัพไปแล้วเนี่ย circle ใหญ่ขึ้นมาชัดเจนนะครับ ขั้นนี้เนี่ยจะเป็นขั้นที่ตีติด slow แล้วนะครับ โอ้ย เชี่ยยัดเข้อะไรวะเนี่ยอลังการจัดทุกคน โอ้ย <laughs> มะเขือบอม <laughs> ทุกคนพี่เพิ่งเห็นทุกคน เย้มะเขือบอม อลังการเวอร์ทุกคน damage 4 ล้านทุกคน damage 4 ล้านนะครับ วง 73.5 นะครับ ตี 5 วินะครับทุกคนนะ เชี่ยมะเขือบอม <laughs> เชี่ยมะเขือยังใหญ่ทุกคนเฮ้ยมันยังติด venom อยู่อ่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนมันไม่ใช่ติด slow อย่างเดียวนะครับ venom ก็ยังติดนะครับ เห็นปะพิษยังติดอยู่นะ เห็นปะติดพิษทีดอกละเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยพิษก็ยังติดอยู่นะครับ ติด2เอฟเฟกเลยนะครับทุกคนนะ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 12,500 นะครับ damage เป็น 5 ล้านนะทุกคนนะ5,750,000นะ 750,000นะทุกคนนะ วงเนี่ย 76.8 นะครับ ตี 5 วิเหมือนเดิมนะครับทุกคน แล้วก็ยังเป็นมะเขือบอมเหมือนเดิมนะครับทุกคน ขั้นต่อไปเนาะขั้นที่8นะครับ ใช้เงิน 17,500 นะครับ damage เป็น 7,560,000นะครับ วงเนี่ย 78.4 นะครับ ตี 5 วิเหมือนเดิม แล้วก็แอนิเมชันเป็นมะเขือบอมเหมือนเดิมนะครับทุกคนประมาณนี้ ขั้นต่อไปนะครับทุกคนขั้นที่ 9 นะครับ จะมีแอนิเมชันใหม่นะครับ อะไรเนี่ยซูเปอร์อะไรเนี่ย super slash อะไรสักอย่างนะทุกคนนะ ใช้เงิน 22,500 นะครับ damage เป็น 9 ล้านนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูแอนิเมชันใหม่กันนะครับ ตีอยู่ที่ 4.72 วิตีเร็วกว่าเดิมเนาะแอนิเมชันก็อะไรวะทุกคนแอนิเมชันคืออะไรวะ เนี่ยทุกคนดูเอาแล้วกันเนี่ยแอนิเมชันเป็นหมัดนะครับผมหมัดมะเขือเผาทุกคนหมัดมะเขือม่วงทุกคนเห็นปะเฮ้ยเป็นดาบเฮ้ยอยู่ๆจากมะเขือเป็นดาบเฉยทุกคนเป็นดาบ saber สีม่วง เฮียฟันไปยังกับเกซึกะเซนโจทุกคนแล้วก็ยังติด venom ติดพิษเหมือนเดิมนะครับนะติด slow ด้วยนะครับนะตีเร็วกว่าเดิมนะครับวง 81.7 นะครับทุกคนประมาณนี้ นี่นะเกซึกะเซนโจ <laughs> ขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายใช้เงิน 25,000นะครับทุกคนนะ damage เป็น10,800,000ครับวงเท่าเดิมนะ cooldown เท่าเดิมนะครับนะทุกคนประมาณนี้รูปแบบสุดท้ายก็คือรูปแบบการโจมตี circle นะครับนะทุกคนตีติดพิษกับติด slow เหมือนเดิมนะติด2สถานะเอฟเฟกนะครับทุกคนใช้เงินอัพอยู่ที่ประมาณ 100,000ครับตัวละครตัวนี้นะใช้เงินอัพอยู่ที่ 100,000ครับนะตีแอร์ได้อยู่แล้วเพราะเป็นตัวแอร์นะครับทุกคนประมาณนี้นะ ติดพิษเนี่ยน่าจะติดประมาณ6พิษนะครับทุกคนนี่นะ damage ประมาณนี้นะ ตีแอบนานไปหน่อยนะถ้าตีสัก 2.5 วิน่าจะเฟี้ยวกว่านี้นะตี 4.7 วิก็เร็วอยู่แหละแต่ว่าอยากให้เร็วกว่านี้ไงทุกคนโอเคไหม ทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครนี้นะผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนตัวละครนี้คือทุกคนสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับผมในกลุ่ม Facebook อะไรก็ว่ากันไปนะรู้สึกว่ามันจะ trade ได้นะครับแต่ว่ามันหาไม่ได้แล้วนอกจากเราจะไปซื้อเอาเท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวแจกฟรีจากโค้ดนะครับแล้วมันก็เพิ่งจะมา EVO ได้ก็ตอนนี้แหละทุกคนนะรู้สึกว่านานแล้วนะนานมากๆนะน่าจะหลายเดือนแล้วหรือว่าถึงปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตัวละครโบบักตัวนี้นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนยังไงก็คลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับยังไงพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับนี่เลยกล้ามบึ้มๆนะทุกคน ไปแล้วบ๊ายบาย